ข่าวแรกครับมาที่น้องรักของพี่ครับมาตินเนลลี่ครับนะฮะโม้เลยครับบอกว่าผมมีความสุขมากกับผลการแข่งขันครับแล้วก็ทั้งประตูที่ทำได้แล้วก็แอสซิสต์ครับการบุกมาชนะแอตเลติกบิลบามันไม่ใช่เรื่องง่ายครับแต่ว่าผมคิดว่าทีมทำได้ดีโดยเฉพาะช่วงครึ่งเวลาหลังตอนที่ผมลงสนามเนี่ยผมพยายามหาพื้นที่หลังแนวด้านหลังแนวรับนะครับแค่1นาทีหลังจากที่ผมลงไปผมก็เจอช่องโหว่ทันทีครับ ผมบอกเพื่อนๆที่มานั่งสำรองว่าพื้นที่ด้านหลังนั้นมันเหลือว่างมากทางด้านเลนโดทอสซาเนี่ยก็เห็นเหมือนผมครับพอลงสนามเนี่ยเขาก็จ่ายไปตรงนั้นเลยมันยอดเยี่ยมมากๆครับส่วนจังหวะประตูที่2เนี่ยผมพยายามเลี้ยงผ่านคู่แข่งแล้วก็หันมาเปิดหาคนในกรอบเขตโทษ ผมรู้ว่าแอตเลติกบิลเบาเนี่ยเริ่มล้าแล้วและสุดท้ายเนี่ยก็หาทางจนเจอครับส่วนเลโอก็ช่วยจัดการที่เหลืออย่างสมบูรณ์แบบนั่นเองนะครับ ไปมาร์ตี้ให้จบเลยนะมาร์ตี้วันนี้มีหลากหลายประเด็นนะหลังเกมเนี่ยก็มีการ โพสต์ด้วยนะครับกราเบรียลมาร์ติเนลลี่เนี่ยก็บอกว่าหลังเกมเนี่ย เขาก็โพสต์ บอกว่ามันเป็นค่ำคืนที่ยอดเยี่ยมผมรักทุกคน love you guys นะครับนะก็น่ารักน่ารักนะแล้วก็ ความน่ารักของมาร์ตี้ยังไม่จบนะหลังเกมเนี่ยมาร์ติเนลลี่ก็เดินปรบมือให้กับแฟนๆที่ตามมาเชียร์ด้วยนะครับนะหนึ่งในนั้นก็มีคุณแม่ผมด้วยนะ พี่ขวัญนะมาดามกูนเนอร์มาดามขวัญกูนเนอร์หรือยังไงเนี่ยผมจำชื่อเพจใหม่พี่ขวัญไม่ได้ขออภัยครับพี่ แต่ <laughs> ก็ไป search ได้ search เจอแน่นอนนะครับ ไม่แค่นั้นครับเจ้าตัวเองยังได้มอบเสื้อของตัวเองเนี่ยนะครับ match worn เลยเนี่ยครับให้แฟนบอลของแอตเลติกบิลเบาด้วยนะครับซึ่งเป็นภาพประทับใจที่กลายเป็นไวรัลในโซเชียลมีเดียทันทีนะ ที่ขึ้น insert นี้นะ